คลิปนี้มาแนะนำเรื่องของ ประมวลกฎหมายอาญานะครับ เรื่องของประมวลกฎหมายอาญาสำหรับผู้ที่เริ่มศึกษากฎหมายนะครับ แน่นอนครับถ้าเรามีตำรับตำราก็คือมีประมวลกฎหมายที่มีการจัดพิมพ์เป็นรูปเล่มไว้อย่างเงี้ยมันก็มีความสะดวกนะฮะ ก็ลอง นะ จัดซื้อจัดหามาดูนะครับจะเป็นของสำนักพิมพ์ไหนก็แล้วแต่นะครับ เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อให้เราสามารถที่จะเปิดอ่านอ้างอิงได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะเราก็ต้อง จดจำนะฮะคราวนี้ไอ้การจดจำเนี่ยก็ มันก็ต้องมีการอ่านก่อนมันต้องมีการผ่านตาผ่านหูก่อนเราถึงจะรู้นะครับเอาละครับแนะนำแค่นี้ก่อนว่า ถ้า ท่านใดที่สนใจศึกษากฎหมาย ก็จะต้องหานะฮะเนื้อหาของกฎหมายมาด้วยก็คือ กฎหมายที่เป็นตัวหนังสือที่เขาจัดพิมพ์กันอย่างเงี้ยนะฮะตามมาตราต่างๆพวกนี้นะ เอาละครับประเด็นแรกที่อยากจะให้ เราศึกษากันนะครับก็คือพอเราเปิดประมวลกฎหมายอาญามาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีบทบัญญัตินะบทบัญญัติเนี่ยประมวลกฎหมายอาญาภาคหนึ่ง บทบัญญัติทั่วไป เนี่ยตรงนี้ที่ต้องแนะนำ ให้เรากำหนดตรงนี้ให้ชัดก่อน ประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยภาคหนึ่งก็คือบทบัญญัติทั่วไปเอาแล้วภาค2คืออะไรครับ ภาค2ก็คือภาคความผิดฮะ ภาค2คือภาคความผิดเนี่ยภาค2ภาค2คือภาคความผิด ในภาคความผิดก็จะแบ่งออกเป็นลักษณะของความผิดต่างๆรวมกันแล้วมีกี่ลักษณะครับ ถ้าเปิดไปเปิดไปก็จะมีอยู่13ลักษณะเห็นไหม คราวนี้เอานอกภาค2แล้วมีภาค3ไหมก็ต้องตอบว่ามีภาค3ด้วย ภาค3เนี่ยก็คือภาค อะไรครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกก็คือภาคลหุโทษครับ เปิดให้ดูชัดๆนะ นี่ครับภาค3คือภาคลหุโทษนั้นเวลาที่เราเรียนกฎหมายเนี่ยเราดูภาพรวมให้ได้ก่อน ว่าประมวลกฎหมายอาญาแบ่งออกเป็นกี่ภาคครับพอบอกว่าแบ่งออกเป็น3ภาคอันนี้ต้องจำแล้วนะ ถ้าไม่จำก็ เวลาพอเราไป อ่านตัวบทเข้าเนี่ยนะฮะศึกษาเนื้อหารายละเอียดเข้าเนี่ยอย่างกรณีของมาตรา ยกตัวอย่างให้เลยแล้วที่บอกว่าไม่ต้องจำภาคด้วย อย่างกรณีของมาตรา17นะฮะนี่มาตรา17มาตรา17บอกว่าบัญญัติว่าบทบัญญัติในภาคหนึ่ง แห่งประมวลกฎหมายนี้ บทบัญญัติในภาคหนึ่งแห่งประมวลกฎหมายนี้ก็คือบทบัญญัติในประมวลกฎหมายอาญานี่ภาคหนึ่งก็คือบทบัญญัติทั่วไปเนี่ยเห็นไหม บทบัญญัติในภาคหนึ่งแห่งประมวลกฎหมายนี้ ให้ใช้ในกรณีแห่งความผิดตามกฎหมายอื่นด้วย ให้ใช้ในกรณีแห่งความผิดตามกฎหมายอื่นด้วยเนื่องจากว่า ความผิดในทางอาญาเนี่ย มันไม่ได้มีเฉพาะในประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยใช่ไหมฮะที่เราดูภาคความผิดเนี่ยความผิดฐานฆ่าคนความผิดฐานเนี่ยกระทำชำเราความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารความผิดเกี่ยวเงินตราต่างๆเนี่ยความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงพวกเนี้ย มันไม่ได้มีเฉพาะในประมวลกฎหมายอาญาเท่านั้น มันยังมีกฎหมายเฉพาะที่บัญญัติเป็นความผิดอย่างความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นความผิดที่บัญญัติเพิ่มเติมขึ้นมาในภายหลัง ความผิดจราจรเนี่ยเกี่ยวกับการจราจรนะความผิดเกี่ยวกับ ที่มีโทษทางอาญาทั้งหลายแหล่นะ เนี่ยบทบัญญัติในมาตรา 17 ในประมวลกฎหมายอาญาก็บอกว่าบทบัญญัติในภาคหนึ่งแห่งประมวลกฎหมายนี้เนี่ยให้ใช้ในกรณีแห่งความผิดตามกฎหมายอื่นด้วย เว้นแต่กฎหมายนั้นๆจะได้บัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นก็คือเว้นแต่ในประมวลกฎหมายหรือเว้นแต่ในกฎหมายนั้นๆนะอย่างเช่นกฎหมายยาเสพติดบัญญัติไว้ แตกต่างจากบทบัญญัติในภาคหนึ่ง คราวนี้แหละครับ ตรงนี้การทำความเข้าใจตรงนี้จึงมีความสำคัญไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่บอกว่าต้องดูว่าภาคหนึ่ง บทบัญญัติภาคหนึ่งเรียกว่าบทบัญญัติทั่วไป บทบัญญัติทั่วไปมีกี่ลักษณะครับ นะ ท่านใดที่เคยฟังคลิปที่ผมทำเนี่ยนะผมก็จะบอกว่าเนี่ย มาศึกษาคำย่อก่อนดีไหมเพื่อให้เห็นภาพรวมเห็นไหมเนี่ยในบทบัญญัติภาคหนึ่งเนี่ย ผมก็มี วิธีการจดจำให้เห็นภาพโครงสร้างของตัวบทนะฮะ ภาคหนึ่งนะ ก็จะแบ่งออกเป็นกี่หมวดครับนี้ คือบทนิยามนี้ใช้ก็คือการใช้กฎหมายอาญานี่หมวด2นี้ใช้โทษนะโทษก็คือหมวด3นะโทษและวิธีการเพื่อความปลอดภัยก็คือในบทบัญญัติหมวด3นะฮะนี้ใช้โทษรับ ยาม ตัวหลายอีกความเห็นไหม นี้ใช้โทษรับยามตัวหลายอีกความ9หมวดด้วยกันเห็นไหมถ้าเรา จำตรงนี้ได้นะโอ้โหเวลามาอ่านมาตรา17เนี่ยนะฮะ ที่บอกว่า บทบัญญัติ ในภาคหนึ่งแห่งประมวลกฎหมายนี้ให้ใช้ในกรณีแห่งความผิดตามกฎหมายอื่นด้วย เว้นแต่กฎหมายนั้นๆจะได้บัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นเพราะฉะนั้นบทบัญญัติในภาคหนึ่งมีอะไรบ้างครับก็คือนี่ครับบทนิยามอย่างเงี้ยนะ บทนิยามพวกนี้ต้องเอาไปใช้ในกฎหมายอื่นด้วยเวลา กฎหมายนั้นบัญญัติเกี่ยวกับถ้อยคำ ถ้อยคำที่บัญญัติอย่างถ้าบอกว่ามีคำว่าโดยทุจริตอย่างเงี้ย เราก็ต้องเอาความหมายของที่ประมวลกฎหมายอาญาบัญญัติเอาไว้นะโดยทุจริตก็คือเพื่อแสวงหาประโยชน์มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นก็ต้องเอาความหมายนี้ไปใช้ด้วย ทางสาธารณะก็ดีสาธารณสถานก็ดีพวกนี้ จะต้องนำเอาไปใช้ในกฎหมายที่ บัญญัติเป็นความผิดบัญญัติว่ามีโทษในทางอาญานะเอาไปใช้ด้วย แต่ตอนเนี้ยเรายังไม่ไปถึงตอนนั้นนะขั้นตอนนั้นแต่ว่า เราต้องเรียนรู้หลักก่อนนะทำความเข้าใจหลักตรงนี้ก่อนแล้วก็จะ เกิดความเข้าใจว่าเนี่ยกฎหมายอาญานะ มีวิธีคิดมีวิธีใช้กันอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นในประเด็นแรกนะผมก็อยากจะอธิบายในมาตรา 17 ก่อนนะเพราะฉะนั้นมาตรา 17 เนื้อหาเป็นอย่างไรนะก็คือเนื้อหาเป็นอย่างนี้แหละครับบอกว่าเนี่ย พออ่านมาตรา 17 มาตรา 17 เป็นเรื่องของการใช้กฎหมายอาญา นะอยู่ในหมวดของการใช้กฎหมายอาญาแล้วการใช้กฎหมายอาญาตรงนี้ในภาคหนึ่งเนี่ยนะ จะต้องนำไปใช้ใน กฎหมายอาญากฎหมายที่บัญญัติว่ามีความผิดแล้วก็มีโทษด้วยนะ ในกฎหมายอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นมาตรา 17 มีนัยยะอย่างนี้ครับ